The Boss ยืนหนึ่งครับ
อะไร
เรื่อง sit up sit up ครับทำมา
ผมบอกแล้วว่ามันต้องมันต้องมาเว้ย
อาลีครับแรงจัดอาลีมันสี่บาทเนี่ยใช่ไหมใช้ skill อะไรวะผมจำไม่ได้เลย
<laughs> ไม่มีใครทำอะไรได้ทั้งนั้นอะ
เออแม่งเพิ่งเล่นไปตาเดียวเองเมื่อเช้าตื่นมาเล่นเฮ้ยน่ารักนะตัวเนี้ยเอ้ยตีกลองด้วยอะ
พี่แพนด้าไอ้สัส
เฮ้ยมันตีเว้นเห็นคลิปนึงที่มันเอาสามตัวมาตีกลองพร้อมกัน
ยังไม่เห็น
เนี่ยมันตีกลองได้เว้นดูนะเห็นนะ
ผมเปิดเสียงอ่ะ
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึง
อ๋อเออว่ะ
โป๊ะตึงตึงโป๊ะตึง
กวนตีนดีว่ะ
โป๊ะตึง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 โป๊ะ <laughs> เฮ้ยเว้นดูดิเราได้ไอเนี้ยได้แวนการ์ดมา
อะไรอ่ะ โอ้โห
เอาไงอะ
พี่ก็เล่นแวนการ์ดไปก่อนก็ได้แล้วก็เล่นเซตไปเลยตาเนี้ยเพราะว่าแวนการ์ดมันต้องมีตัวไอเซตมันต้องมีตัวยืนให้ใช่ไหมล่ะ
ไม่เซตมันคู่กับ
พี่ พี่แต่เรามียาสุโอะเลยนะเว้ยพี่พี่เห็นความมือ
<laughs> เนี่ยเราได้ Chosen มาเป็นการเลน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ทีโมเป็นหาเอ้ยเนี่ย ทับหน้า ชับชีฟเว้น
อ๋อโอเคได้
ทับหน้าชิปชุดเชียชุดเชียอะไรวะ <laughs> Sharpshooter คือแพท TFT ที่ดูทั้งคลิป
แต่ก็ต้องจินแบบเหมือนเดิมปะ
ใช่เพราะ Jhin เก่งสุด TFT ที่ดูทั้งคลิปจำได้แต่ The Boss <laughs> พี่กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ระบบ Chosen เนี่ยไอ้เชี่ยมันจะดีจริงๆหรอวะคือมันไปคับคายคับคากับเซตสองอะตอนที่ตอนที่เว้นมีสนามมาพอเป็นสนามดินเงี้ยเว้นก็อยากเล่นดินถูกไหม
อืม
แล้วพออันเนี้ยเราถูก Chosen ไปยังไงเราจะโดนชักจูงว่าแบบ
เอ้ยอันนี้เฮอะแบบเล่นอันนี้เฮอะ
มันต้องเล่น อะไรเงี้ย
แล้วถ้าสมมติแบบแม่งผมอยากรู้แค่นี้แหละว่ามันจะมีซ้ำหรือเปล่า
หมายถึงกับคนอื่นน่ะเหรอ
แบบตัวซ้ำอ่ะ
เนี่ยคนนี้ก็ Chosen
แวนการ์ดเหมือนกันด้วย
คือมันจะเป็นสีชมพูอะถ้าเกิดคนไหนโดนเลือกเนี่ยเนี่ยคนนี้โดน
พี่
Chosen เป็น assassin
แอสซัสซิน
เนี่ยคนนี้ Chosen เป็น
เอไลท์ไอ้นี่ดีด้วย
เอไล Enlighten นั่นคือมันแล้วแต่เว้ยว่าว่าเราจะโดนโดนโดนเลือก เป็นอะไร Chosen มันสุ่มได้ ทั้งเกมนี่ใช่ทั้งเกมเหรอไม่เท่าที่ผมอ่านอะคือรอบนี้เราเป็นการเลนใช่ปะถ้าเราขายการเลนมันก็ยังเป็นการเลนอยู่หรือไงถ้าสมมติผมขายการเลนนะ Chosen จะเปลี่ยนปะ
ผมพาการเรนปั่นแข่งกันนะเมื่อกี้
<laughs> นี่ไงลัทธิเว้น
พี่ลองเลยอยากรู้ก็ลองเลย
ขายทิ้งก็เจออันอื่นอ๋อเหรออ๋อผมอยาก
งั้นเราเล่นนี้ไปก่อนแล้วกัน
ผมอยากให้ให้จิงเป็น Sharpshooter เอ้ยเป็น Chosen อะ
ทำไงอ่ะพี่จะทำไงอ่ะเอาลงแทนมันเหรอ
ไม่ต้องขายเฮียนี่แล้วเราก็รอสุ่มใหม่
เออแต่ก็ยากอยู่นะผมว่า
อืมผมเจอตัวสี่บาทแล้ว Chosen ทุเรศจัดใช่หรอตอนแรกคือเข้าไปอ่านอ่ะคิดว่า Chosen อ่ะมันมีไม่มีแค่หนึ่งบาทสองบาทสามบาทเพราะว่าความเก่ง
มีแค่สองถึงสามบาทป่ะ
Chosen คือสมมติเว้นขายกาเลนใช่ป่ะแล้วถ้ามันสุ่ม Chosen มาใหม่ตัวนั้นที่เว้นซื้อปุ๊บมันจะสองดาวอัตโนมัติเว้ยอ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แสดงว่าเขาตั้งใจให้เราขายตัวตัวกากากันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมควรขายกาเลนเพื่อให้มัน Chosen ตัวอื่นอะไรเงี้ย
เพื่อทำยาโซ
เพื่อให้โยเป็น Chosen เงี้ยแหละไม่แน่ใจว่าห้าบาทมีไหมห้าบาทไม่น่ามีหรอก Chosen อ่ะ
ห้าบาทโกงเกินนะผมว่าถ้ามีอ่ะ
คือ ไม่คือมันซื้อโอ้โหแค่สี่บาทก็โกงแล้วเพราะว่ามันซื้อมาเป็นมันเป็นสองดาวเลย
เออแค่สี่บาทแล้วโกง สี่บาทผมว่าไม่ควรมีนะ
ใช่มันควรจะมีแค่สามบาทสามบาทยังรู้สึกโกงเลยแบบอยู่ดีเว้นมีสามบาทสองดาวต้นเกมเงี้ยเว้นรีบเอาเวลห้า
เออ ไลออด please
นี่ไงนี่ดิกีตาร์ดีนะ ดีนะ ไอตัวมังกรอะดีกีตาร์
ได้ยินละ
หยุดไปแล้ว นี่ครบแล้วว่ะแชปชุดสี่ไอแชปชุดหก ไอแชปชุดสี่
มันกาสอง
มีหกได้เหรอหนึ่งสองสามไม่ได้นี่หว่าแต่ต้องเป็นต้องเป็น Chosen ถึงจะมีหก
ผมว่า Jhin Chosen ว่ะพี่
ขายรีบขายการเลนปะล่ะ
โอ้โห เชี่ยถ้าเป็นแบบ Jhin Chosen นี่แบบโป้ง
บอ บอบอไม่แต่ถ้าเกิดมัน Chosen อ่ะคือเราต้องเราต้องอย่างเงี้ยการเลนมันมีสองอันเห็นป่ะ Vanguard กับ Warlord มันอาจจะเป็น Warlord ก็ได้ไงซึ่งเราต้องไปลุ้นให้ Jhin เป็น
แล้วจินมันจะเป็นอะไร
Sharpshoot Jhin เป็น Sharpshoot กับลัทธิมั้งมัน Blood Moon นี่ Blood Moon ลัทธิหมดอ่ะก็โอเคอ่ะถ้าขายก่อนเราเจอก็ดีกว่าตอนตอนแรกผมคิดว่าแบบทั้งเกมเงี้ยเราจะเป็นจะเป็นตัวนั้นตัวเดียวเลยอะไรแต่ตัว Sharpshoot ก็ต้องคู่กันก็ต้องทับหน้าอยู่ดีป่าวะ
เฮ้ยดูเยลิสพี่ที่เห็นไหม
ก็ไงเราจะเราจะเล่น Sharpshoot เราอย่าแน่แน่เราเบี่ยงและเราเบี่ยงและ <laughs> คือเราเห็นเราเห็นอะไรแล้วเราแบบเราไปหมดอ่ะ
เอา นิดนึงดีเอ้ยจริงจริง
คือเราเห็นอะไรแล้วเราเราเบี่ยงบ่าย
เวนแบกเวนแบก
คือไอ้เซตเนี้ยนะทำไมนิเดลีถึงเป็นนักแม่นปืนวะ
กูไม่รู้เว้ย อยากจะถามเหมือนกันเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วเห็นแล้วแบบนี่รีแบบใช่เหรอไลออด
อ๋อแต่มันใช้ Javelin เวนอ่ะสิ่งที่ไม่เข้าคือเป็นไอ้นั่นอ่ะดัชอ่ะคือดัชคือมันเพิ่ม
นะคืออะไร
เพิ่ม spell เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เวทแรงขึ้นอ่ะแต่เวนเป็นตัวตีผมครับ
ไลออดคิดไม่ออกไปดิ
อุ้ยเจโมสองดาว
อุ้ยทิโมสองดาวครับตาแชปชูดไงครับชูด
ทับหน้าเชฟชูดเออเฮ้ยแต่ Warlord อีกถึงตัวเองว่ะ Warlord มีใครมั่งเนี่ย
นี่ไงเฉาเนี่ย
เออว่ะ
ว่าหลอดสามนี่ทำอะไรได้นะ
เฮ้ยทีโมลืมเปลี่ยน Warlord สาม ไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อเลือด
ได้เลือดกับเวท
มานาเอาเวทดีกว่า
แล้วก็โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้ห้าครั้ง Warlord รู้สึกต้องเล่นซ้ำๆมั้งหมายถึงว่าเนี่ยเล่นครั้งนี้ก็นับเป็นหนึ่งแล้วยูมิว่ะเว้นยูมิสิงเฮ้ยดูดิดูดิ
คือที่อะไรมาเยอะอยู่
มันสิงมาบึ้งบึ้งบึ้งเฮ้ยดูดิ
ทุเรศวะ
อีโกง แต่เลือดอยู่มีลดนะอ๋อไม่ลดนี่หว่า
ตายหาไปอายุนี้ผมเกลียด
<laughs> ยูมิก่อนโดน nerf ครับคุณเอบอกเออแม่งวิ่งวิ่งวิ่งอย่างไวเลย <laughs> เฮ้ยจริงๆต้องเวลเวลเจ็ดอะ Vanguard จะได้สี่ตัวพอดี
กาเลน
อยากขายการเลน่าคือคืออยากขายเพราะว่าเอ้ยขายก็ได้นี่หว่าไม่แต่ขายมันไม่ได้ buff Vanguard ไงเฮ้ยเชี่ยยาโออะไรสองตัวคืออะไรวะเนี่ย
อืม ยาโอสามดาวแน่นอนไอ้สัตว์นี่
<laughs>
เออจริงก็จอกจัดเลยวะพี่ผมเห็นละ
กระจอกทีโม่โหดนะเว้ยเพราะว่าพอไป combo กับไอ้นักแม่นปืนใช่ป่ะพอมันยิง skill ใบอะแม่งใบหลายตัว
อ๋อ
ทีโม่เนี่ยของดีเลย
ทีโมแบกว่ะต้องมาอีกรอบ
อืม เฮ้ยเอเลียใช้ ulti เหรอเมื่อกี้
แล้วผมไปดูใน stream
แต่ว่าไม่ได้วางที่พื้นเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออเห็นปะมันพุ่งแบบ
ปลดอาวุธด้วยปลดอาวุธด้วย
พุ่งออกไปเลยอะเมื่อกี้
เออแต่มันไม่ได้ติดพื้นอะใช้ไม่โดนไอเลียโง่ ใช่ปะวะ
โดน
อ๋อเหรอ
มันโดนเนี่ยมันตบ เหมือนแบบทำ damage แล้วก็ไม่ให้ตีแล้วก็ออกไป
อัพเวล แมงกาสี่เชื่ออยากขายเชนวะ
กาเลน
เออ <laughs> อยากขายเพราะว่าไม่อยากได้โชเซ่อุ้ยนี่กะอันนี้มากาลิโอมายืนมองเพื่อนไว้พอเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเฮ้ย อันนี้น่าจะลัทธิเท่าไหร่ เอาลัทธิสามต้องลัทธิหกอ่ะเอ้ยไม่ต้องลัทธิเก้าไว้เว้นวงแม่งเต็มแมปอ่ะพี่โดนมาแล้วรอบหนึ่ง
สาม
วงกาลิโออ่ะโคตรใหญ่
เมื่อกี้แม่งวงเท่าจิบมดอะเมื่อกี้
<laughs>
สัตว์กูไม่มีความรู้สึกว่าแบบแรงเลย
วงวงแม่งแบบปิกหนึ่งเว้ยคนนี้เวทป่ะ แอดใช้ skill อะไรวะ
คิวสองครั้ง ปักปัก
แอดใช้ Hunter Focus
สกิลคิวส กิลคิว
Q Q เฮ้ยอาทอกทำอะไรเมื่อกี้มันรวบศัตรูเข้ามาเหรอ
ดับเบิล ป่ะมันจะ
เออใช่ Infernal Chain W เมื่อกี้มันรวบเข้ามาแบบชี้ดีกว่า
เราไม่ได้รูปแค่ตัวเดียวเอออันนี้ดีนะเนี่ย
เอออุ้ยดีกว่านาอีกอะคือนามันแบบ
รูปต้องหลายตัว เชี่ยเมื่อกี้ยาโอขึ้นเลยอะ
<laughs>
โหยังเก่งเข้าพี่ก็ซื้อการเลนแล้วขายการเลนตัวนี้ดิ
แต่เราจะไม่ได้มันกาซีไงข้อเสีย
พี่หาแวนการ์ดอีกตัวหนึ่งแล้วเอาเวลแปด
แต่พี่อยากขายอยู่แล้วอะ เลือดเราเยอะ
มันก็ขาย
ไม่คือขายเพื่อที่จะ
เอาเส้น
หาโซเชียล เฮ้ยเฮ้ยเว้น
เฮ้ยเชี่ยโคตรเอา มันเป็นไปได้จังไหนนี่ พี่ เกินขอร้องเถอะ
มึงเจอชิปชูเตอร์หกแน่
เชี่ยอะไรอ่ะ
สุดจัดปะ
นี่ไงเอบอกนี่แหละที่ผมบอก
ไอ้เห้ย
แต่เทมพี่สีะทุนมากเลยว่ะเอามาตรงไหม
ก็พี่อยู่บนบนไงมีคนเติมดวงครับ
ใช่ เลดบัฟไงเลดบัฟน่าจะโอเค
อ่ะไม่มีแล้วเรดบัฟอ่ะเป็นซันไฟ
เออว่ะ เออสัตว์เอ้ยกูลืมอีกแล้ว
จินมันเป็นอะไรนะ
ลัทธิมันใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เขาเขา เขาทิส เพราะว่าจินกูตายก่อนแล้วโอ้โหมีแต่ตัวล้วงไอ้เวน ไพ่ก็ยัง skill หน้าโง่เหมือนเดิมเลยเฮ้ย นี่ดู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 อาทอกเฮ้ยอาทอกมันทุบด้วยเมื่อกี้เห็นปะ
อ๋ออีเหี้ย เหี้ย เออโกงโกงดีวะ
เราหาอะไรนะ
เซจูนี่แทนทับหน้าทับหน้าสี่หรือจะไม่เอาแล้ว
ถ้าทับหน้าสี่เราไม่ได้แชปชูตหกนะ
อืมใช่
แต่แทนการเลนก่อนตอนนี้เออมันต้องเวลเก้างั้นเก็บตังค์ สอง
ปัง
สาม สี่
มันไม่เจ็บเลยวะ
ความแรงกว่าไหนนะหนึ่ง โหโดนล็อกอีก
โอ้ยรอด
โอ้ยลัก skill นี้อย่างนี้อีกแล้วเหรอไอ้รูททั้ง map แก นี่ skill บูชีตอีกแก
ทุเรศว่ะ
ไลท์ไบดิ้งทั้ง map อะ
อุ้ยทิ้งสองดาวอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมกูไม่ลงอันนี้สี่ตัววะเออ recurve ขอ recurve
ไม่มีทางบอกเลย
<laughs> ไม่ recurve ก็ต้องอะไรอ่ะยังไงก็ต้อง recurve อ่ะเอาไปจอก่ออ่ะ recurve บี เอฟ อ่ะอุ้ยต้องเล่นอาร์ทอนี่ไง The Boss อ่ะ
เออเอาไปดิ
ไม่เล่น
โชว์คนดูหน่อยไหม
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเขาก็เล่นกันเกมสองเกมเขาก็ไม่เล่นเดี๋ยวเขาก็รู้ความความกากของลูกพี่มัน <laughs> กากขนาดไหน นะเขาอยากเห็นลูกพี่ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ของให้ก่อนไปลูกพี่ไปตายก่อนด้วยมึงอ่ะอยู่หน้าสุดเลย
เอาทีโม่ใส่อันนี้ปะบัตรบัตรติดโกบอะใส่ได้ปะ มีอยู่ปะ
ได้ ไม่คือพี่อยากเก็บไอ้นี่ไว้ให้ Jhin อะจอก่อรัดวิบอะ
เออใช่
เดี๋ยวรอก่อน
อันนี้จะเว็บอะไรเนี่ยแรปเตอร์จะเว็บแรปเตอร์แล้วนี่หว่า
อืม มีใครเป็นเขาแล้วก็เป็นฟอร์จูนป่าวะ อืม นี่ลูกพี่เมื่อกี้เอาตีแล้วมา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 แล้วหือยอหือยอ
วิดพื้นแป๊บวิดพื้นแป๊บ
หือยอ
ซิดับแป๊บ
เอาเทไว้ก่อน
เชี่ยแม่งหา
เฮ้ยเมื่อกี้มันใช้เอาตีแล้วนะเนี่ย showstopper อะไรเงี้ย จริงๆต้องจริงๆความสามารถตัวมันอะเท่าที่ผมอ่านคือต้องทำไงก็ได้ให้มันให้มันเลือดหมดให้เร็วที่สุดแล้วก็โดดออกจากเกมเพื่อที่จะกลับมาต่อยเป็น true damage แค่นั้นเองเฮ้ยเราเจอลัทธิว่ะเอาละมันเรียกกาเลโอมารอแล้ว เฮ้ยมันให้ไพ่เป็นอะไร อันเนี้ย กาก็เอาไม่ใช่ไอเทมใหม่นี่หว่ากากอย
ไม่มี
เห็นเอาตีกาเลโอแม่งดูแม่งตันยันนู่นอ่ะยันตัวนอกกระดาน
เอออะไรวะ
มาแล้วลูกพี่ เยอะเอ๊ะเทปะโอ้
เพื่ออะไร เอาออกไปดิ
ไอ้แม่งกากไอ้สัตว์ออกไป อยู่ไหน
เดอะบอสเอาออกไปดิ
เอาไอเทมไปให้อาทองหน่อยเวน พี่อยากหาไม่เขาก็ ฟอร์จูน
ที่เวลเก้าอ่ะเฮ้ยยัดเช่ดูเอท็อกดึง
เทปะ
โอ้เสียว เอ้ยนี่ไงได้ไอ
เฮ้ยเนี่ยน้ำตาน้ำตา
เออไม่เนี่ยพี่ได้ของให้จิตแล้วเนี่ยได้ทั้งไออีทั้งลาดบิทเลย
เหลืออะไรแล้วก็ครอกับเซฟเฟอร์
ไงเรียกกาลิโอมาแล้ว
อาทอกรวบฮึบเฮ้ยดูแม่งรวบดิหุย
อุ้ย
กาลิโอโดดใครไอ้ควายโดดโดนตัวเดียว
เชี่ย ไอสัตว์โดดไม่โดดโดดเชยแม่งไม่โดดตรงเขารวบด้วยไอ้เหี้ย
เออเล่นเป็นปะเนี่ยไกโอไม่ใช่เรนเจอร์เลยควายโง่
จอกจอก
อุ้ยคอมโบนี้ใช้ได้ว่ะเว้นแล้ว Sharpshooter เราอะก็เล่นแค่สี่พอแล้วมั้ง
ไม่แต่
ไอ้อ๋อหกเล่นได้ใช่ไหมแต่ต้องเวลเก้า กาลิโอ rank bronze ครับ <laughs> ผมว่าอาถอกน่าเล่นอืม ดีกว่าคือให้เทียบมันคล้ายๆวูคงอันที่แล้วอะอันที่แล้วมันแค่ knock up ไงแต่นี่คือมันรวบศัตรูเข้ามามันเลยดูดีกว่าส่วนวูคงก็
ดีกว่านาที่ผลักอันติหาเพื่อนจังเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะอันนี้คือมันรวบให้ศัตรูอุ้ยยาโอสามดาวเว้น เพราะอันนี้มันรวบเพื่อให้ศัตรูเข้ามาหาเรารวบฟาดนี่ไง เอออุ้ยตาย แล้วเมื่อไหร่จะมากาลิโออะมาแล้ววงจิมมด <laughs> ชอบวงกาลิโอ ไม้มันสามไงมันเขาสามต้องเขาหกอ่ะเขาหกกระกงอ่ะ
เขารักเต็งนะ
แง่ เราต้องเวลเก้าให้ได้ว่ะเป็น
ออรักเต็มนะ
พี่อยากเห็น Sharpshooter หกถ้าเวลเก้าเอาใครลงนะเอ้ยใครต้องหายไปอ่ะ
นี่ลี
Vanguard ก็จะเหลือแค่สองอะเด
ไม่รู้ รอนเดนเท่เข้าใจปะ
<laughs> มีประโยชน์อะไร Sharpshooter หก ชิ่งสามครั้งแล้วก็ damage เบาลงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ่งสามครั้งจากชิ่งสองเป็นชิ่งสาม
อืม ต้องเป็นจากสี่ดีวะผมว่า
นั่นเด็สามมันดูน้อยไปอ่ะ
มันไม่เหมาะกับเป็นแบบเพื่อหกอ่ะ
จินยิงชิ่งเป็นยังไงวะนัดสี่ยิงชิ่งเงี้ยเหรอ ไม่
ตั้งโอ้โห
ไม่ได้สังเกต Jhin เลย
แล้วถ้าจินสามดาวอ่ะ
นี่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 เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้นัดสี่ยิงชิ่งไงเว้นปิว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 โคตรโกงเลยเวน
แล้วถ้าจินสี่ดาวแล้วยิงเอ้ยสามดาวแล้วยิงชิ่ง
สามดาวยังเป็น สี่สี่สี่อยู่ปะเนี่ยยังเป็น สี่สี่สี่ อยู่เลย สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยากได้ จี เอ ให้ Jhin อ่ะ อุ้ยเคนว่ะเคนว่ะอุ้ยมอร์กาน่าสวยจังวะดูดิเราใส่โคม่าด้วยเหรอ
ไม่มีจี เออว่ะว่าพี่ต้องไททันรีโซฟว่ะ
อืมให้อาท็อก อาท็อกแบบ น่า
โชว์ความเท่เฉยไม่มีอะไร
เอ้ยได้ได้เลือดไอ้นี่เลยนะไอ้ได้โล่เอ้ยเออได้โล่ตามแม็กเลือดเลยนะ โยเนะเอาตีเลยนะเว้ยทุกคนเนี่ยซิลเฟดอะโคตรเท่เอาตีแม่งอะ
อนาถวุฒิมาแล้วว่ะ
ไป
เบื่อหน้ามัน
เวนดูโยเนะ พี่ไม่ดูพี่ดู Jhin ดีกว่านี่ Jhin ชิ่ง Jhin ชิ่ง Jhin ชิ่ง Jhin นัดสี่ชิ่งปิ้วปิ้วปิ้วเว้ยเมื่อกี้เห็นปะ
เห็น
ไอ้สัตว์ยิง
เลดจังวะ
ยิงเป็น pinball เลเวน เฮ้ยพี่ว่า Jhin อย่างนี้โกงกว่าดาร์คสตาร์อะ
เออ
คือมันชิ่งอ่ะแล้วนัดสี่ที่แรงที่สุดของแม่งอ่ะดู damage แม่งเลย
ลมปิ้ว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 
สุดจัดสุดจัด
อุ้ย มาวะผมว่าพี่ต้องจินสามดาว
ทำเฟลเลยปะ เอาเวนลงแทนคาเลน นิดลีลง อ่ะ Vanguard มันสาม Vanguard เกินเหรอ
พี่เอาเอ็กไซออกดิไอ้เคียโยเน่เอาออกไป
อ๋อ เออ โอเค
เออจะได้เป็น
เฮ้ยอันนี้ perfect combination Sharpshooter หกแล้วก็ Vanguard สี่ Vanguard สี่ ไปครับเรามาดูการชิ่งสามครั้งของ Jhin กัน
โอ้โหเจอตัวล้วง
ชิ่ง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 
แต่ อุ้ย
ชิ่ง
อุ้ย
เออโอ้ย
อุ้ยโห
ทิโมบอดชิ่งดิบอดแบบชิ่ง โอ้ย
โอ้โห
อ่ะถอกันอยู่
เฮ้ยได้โยเอท็อก
อือ
แบก
รวบอู้
โอ้โห โห อะไรอ่ะ
ก็มาดิไอเวน ก็มาดิ่
เช
ก็มาดิไอ้เวนก็มาดิไอเวนเนื้อมาตอบครับ
สัตว์เอ ย เชี่ยเยียบโกงเกินเอทอกอ่ะ
การเล่นกูอะยังไม่สองดาวเลยนะเออเออ อุ้ยได้ดัชด้วยสวยให้ทีโมแล้วกันเพราะว่าถ้าตัวมาล้วง
มานานเยอะ
ไม่แม่ถ้าตัวมันมาล้วงเราอ่ะมันจะติด Frozen Heart ไงนี่เราได้ดัชมาเพิ่ม ทำ damage เวทแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีตัวล้วงไม่มีทารอนด้วย
เออชิงทุกครั้งที่ยิงเหรอเวนดูดิเอ้า
อุ้ย
ตายห่าไปแล้วดูทารอนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาหอกรวบก่อนปึ๊บบับ
มา รวบ ปัก
โอ้โหตายเฮ้ยใจเย็นเบาเบา
เชี่ยทารอนโคตรแรงเชี่ยแม่งโดดทีเดียว Jhin หายไปเลย
ต้องยืนปิดว่ะ ไม่รู้ว่ายืนปิดอ่ะมันมันกันได้ไหมเหมือนเหมือนเหมือนอันเก่าๆจำได้ปะที่มันยืนปิดกัน
อืมยืนติดกันได้
ใช่ผมเป็น Jhin ผู้ถูกเลือก นี่ไงได้ผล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 
อุ้ยลอยเลยนะ
เอ
โอเคงั้น easy
อ easy แล้วทางนั้นอ่ะ นี่ยิงทุกครั้งที่ชิงชิงทุกครั้งที่ยิงเกิดใหม่เหรอเกิดใหม่เหรอ มาดิครับเกิดใหม่เหรอเฮ้ยดูดูดูอะไรเลย ไปพอยสไตล์ระยะไกลเลยเวนนี่แหละ
แตกปะเอาไม่แตก
เอาเหลือสามคนแล้วครับเหลือสามคนแล้วครับอาถอกได้แต่อาถอกใกล้สามดาวแล้วนะ
อืมอ่ะขาดสองตัว
อีก สองตัวเออว่ะเราลืมจัดวิธีจัดแบบนี้ไปเลย เนี่ยเนี่ยเราเจอตีนี่อุ้ยมัน
โอ้โห
ไอเนี่ยอุ้ย two shot เดี๋ยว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 
ปลดอาวุธ โอ้ทูช็อต ที่ยืนอองอย่างนี้ทูช็อตแบบ easy
เอ็นเอ็นไลเอสหกอ่ะ ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมันรีมานาร้อยเปอร์เซ็นต์เอ็นไลเอสหกอ่ะแล้วกูยืนกองแบบนี้เมื่อกี้โดน two shot
easy
easy win เลย
ชนะแล้ว
<laughs> มันสินะ
ใช่มันอะ
ไม่น่าใช่เราที่ชนะ เฮ้ยไม่โดนจินไม่โดนจินไม่โดนจิน
อ๋อย
อุ้ยโดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่ะดิโอ้ย
โอ้โห เชี่ยทารอนเลย ทารอน broken เกิน
โอ้ยดูดูช็อตดูช็อตแม่งโคตรใหญ่เลยเวน
เอาทารอนออกไปทารอนออกไป broken
เฮ้ยเอาว่า เอาว่า skill นะพันสองห้าสิบ
กิว ต้องสักสี่พันนะผมว่า
ฮะสี่พันอะไรวะ เฮ้ยมันเอาทารอนตามมาไอ้ควาย จริงก
บ๊ายบาย
ูแบะ
ไม่เป็นไร ตัวแบกเราคือ
โอ้ยลวกโอ้
โอ้โห
โอ้ยเกือบรอบอีกทีนึง
อีกรอบโอ้โห
เมื่อกี้เห็นความแรงอ่ะ
ใช่อีกรอบทันเมื่อกี้คือแม่งตายหมดอ่ะ
เขาบอกบินเป็นหงไฟหงเลย เรื่องทารอนแม่งแรงจริง ลวกโอ้
โอ้โห ตัวแบกเรา
โอ้ยลวกโอ้
โอ้โห
โอ้ยเกือบรอบอีกทีนึง
รอบโอ้โห